กลับสวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ คุยสบายๆสไตล์อาจารย์คมโดย เจ้าพระยาแชนแนลก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าหากผมไม่เห็นด้วยตาตัวเองนะครับผมจะไม่เชื่อเลยว่า ท่านอาจารย์คมไตรเวทเนี่ย จะสร้างพระเป็นจำนวนมากมายมหาศาลถึงขนาดนั้น วันนั้นครับผมมีโอกาสไปหาท่านอาจารย์คมไตรเวทที่สำนักอาสมบารมีพ่อแก่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ห้องเก็บพระเครื่องของท่านอาจารย์คมไตรเวทนะครับ มันก็เหมือนห้องที่เราเราท่านๆนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยห้องหนึ่งเลยแต่ท่านอาจารย์คมมีมากกว่านั้น บ้านทั้งหลังนะครับบ้านที่เรียกว่าบ้านเป็นล้านๆของพวกที่เขามีอันจะกินน่ะ ขึ้นไปข้างบนครับเป็นพระเครื่องทั้งนั้น มูลค่ามากมายมหาศาล ยิ่งไปกว่านั้นครับ ห้องห้องหนึ่งเป็นห้องเก็บมวลสาร อาจารย์คมบอกกับผมว่า ยังมีอีกเยอะ ที่ยังไม่ได้เก็บมา มันทำให้ผมคิดว่าโอ้โหสำนักของท่านอาจารย์คมไตรเวทเต็มไปด้วยเครื่องรางของขลังวัตถุมงคล คนทำวัตถุมงคลคนทำเครื่องรางของขลังนี่ครับ จุดประสงค์ใหญ่แน่นอนครับเรื่องเงินเรื่องทองเป็นเป็นเหตุผลหลัก ไม่ครับ อาจารย์ฆราวาสท่านนี้บอกไม่ใช่ ท่านทำด้วยใจรักท่านทำเพราะท่านรักการทำพระเครื่องการรักการทำวัตถุมงคล ผมถามท่านครับว่าหมดเงินไปเท่าไหร่ ท่านบอกไม่รู้เหมือนกัน ได้เงินมาเท่าไหร่ก็ทำไปเรื่อยๆตอนนี้วัดวาอารามต่างๆนะครับที่ ขาดปัจจัย ท่านเจ้าคมไตรเวทก็ยินดีนะครับขอให้เป็นวัดจริงๆนะครับยินดีที่จะมอบวัตถุมงคลเนี่ยให้กับทางวัดเอาไปจำหน่าย เพื่อหารายได้เข้าวัดแต่ผมยืนยันนะครับว่า ท่านอาจารย์คมต้องพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับไม่ใช่ว่าให้อย่างง่ายๆ เพราะวัตถุมงคลแต่ละพิมพ์แต่ละบล็อกที่ทำมาเนี่ยเป็นมวลสารของจริงบล็อกสวยมากสวยจริงๆเป็นศิลปะที่ ตัวท่านอาจารย์คมไตรเวทออกแบบทำด้วยตัวเองไม่เหมือนศูนย์พระเครื่องอื่นๆที่ไปจ้างเขาทำคนเรานะครับถ้าทำอะไรด้วยใจรักนะครับ งานชิ้นนั้นจะออกมาดี อาจารย์คมไม่เคยตับไม่เคยทำวัตถุมงคลตามกระแสนะครับแต่ท่านทำเพราะคิดว่าควรจะทำรายการนี้ โดยมีจุดประสงค์ใหญ่ว่าถ้าคนบูชาไปแล้วจะได้อำนาจพุทธคุณตรงนี้ ตรงนี้แหละครับ จึงทำให้วัตถุมงคลของท่านอาจารย์คมไตรเวทเนี่ย เป็นวัตถุมงคลที่เป็นอมตะ ถ้าหากว่าประเทศเราเปิดเมื่อไหร่นะครับผมมั่นใจเลยว่า วัตถุมงคลของท่านอาจารย์คมไตรเวทที่สร้างเนี่ย คนจีนนะครับ คนฮ่องกงนะครับ คนมาเลเซียเนี่ย จะแห่มาเช่ากันอย่างล้นหลาม เพราะอาจารย์คมไตรเวทเป็นอาจารย์ฆราวาส คนเดียวในประเทศไทย ผมกล้าพูดประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งว่า มีลูกศิษย์ชาวต่างประเทศมากที่สุด นะครับ เอาละครับ ขณะที่ผมกำลังบรรยายวันนี้ก็มีภาพขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปฟังซาวด์แทร็กของ วันนั้นดีกว่าว่าผมคุยกับท่านอาจารย์คมไตรเวทอย่างไร ต้องขออภัยนะครับ กล้องที่ผมใช้วันนั้น มันเป็นกล้อง Handycam นะครับ แล้วเสียงเนี่ยใช้ไมค์ของตัวกล้องจึงไม่ชัด และภาพเนี่ยระบบกันสั่นของกล้องกล้อง Handycam มันไม่ไม่ไม่ดียังไงต้องขออภัยด้วย ไปพบกับบรรยากาศในวันนั้นเลยครับ และกราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม
เดี๋ยวเรียนถามท่านอาจารย์คมนะครับว่า
สวัสดีครับ
พระทั้งหมดที่อาจารย์คมไปพบเนี่ยท่านสร้างมาเมื่อพศอะไรครับอาจารย์ครับ
โดยส่วนมาก สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ช่วงนั้นยังอยู่บูรณะวัดบางกุ้งใต้อยู่
ครับผม
แล้วเป็นปีที่ ต่างชาติคือจีน เข้ามามากที่สุดบูมที่สุด เราจึงสั่งทำวัตถุมงคลเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่างเดียว ไม่ต่ำกว่าร้อยบล็อก ทั้งเนื้อผงเนื้อโลหะนะ ขั้นต่ำร้อยบล็อกแน่นอน
ค่าใช้จ่ายในการทำแต่ละบล็อกนี่ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์คมครับ
โดยถัวเฉลี่ยที่บล็อกละ หนึ่งหมื่น บาท เฉพาะค่าแกะบล็อกกะแม่พิมพ์
หนึ่งหมื่นบาทร้อยบล็อกหมื่นแสนล้าน
อ่า อ่า เฉพาะค่าบล็อกอย่างเดียวก็หนึ่ง หนึ่งล้านขึ้นไป เพราะบางบล็อกที่มันวิจิตรพิสดารมันก็ต้องถึงหมื่นห้า
ขึ้นไปนะฮะ ครับ
นะ แต่บล็อกไหนที่เรียบๆง่ายๆก็อยู่ที่ แปดพัน
ครับ
เราก็เลยถัวเฉลี่ยเอาที่ว่าบล็อกละหมื่นกันแล้วกัน
ครับผม
บล็อกละหมื่น มันร้อยกว่าบล็อกนะเอาละตีแค่ร้อย
ครับ
แต่ว่ามันร้อยกว่าเนี่ย
ครับ
ก็พอแกะบล็อกเสร็จก็สั่งทำ แล้วยุคนั้นน่ะจะไม่ทำสีเดียวนะพระนะ อย่างน้อยสามสี พิมพ์เดียวบล็อกเดียวทำสามสี เช่นว่าสีขาว สีชมพู สีม่วงนะ หรือว่าเป็นเนื้อว่าน เนื้อเหลือง อะไรพวกนี้ แล้วอย่างเนี้ยสีวลีเนี่ย
ครับ
ที่ค้นเจอแล้วเนี่ย พิมพ์นี้พิมพ์เดียวมีหกสีนะ ทั้งหมดมีหกสี หรืออาจจะมีเจ็ดก็ได้ ยังค้นไม่ทั่ว
ความหมายของแต่ละสีนี่อาจารย์มีความหมายไหมครับ
จริงๆแล้วความหมายมันก็จะเกี่ยวกับธาตุนี่แหละนะ ธาตุน้ำ ธาตุไม้ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุทองนะ
ครับ
นะ เป็นห้าธาตุ แล้วถ้ามันเป็นหกสีมันก็จะเป็นอากาศธาตุนะธาตุสุดท้ายคืออากาศธาตุ
ครับ
ธาตุหนุนธาตุ
อืมครับผม
มันมันจะต้องมีมีที่มาที่ไปไม่ว่าทำอะไรทั้งสิ้นนะ
พระพิมพ์ศิวลีนี่ก็เป็นพิมพ์เอ่อเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมอาจารย์ฮะ
เป็นสี่เหลี่ยม จริงๆแล้วมันทำไว้หลายแบบ
สี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะฮะอาจารย์นะขอขอขออนุญาตครับขออนุญาตดูนิดนึงครับ
อืม อ่าอันนี้ชิ้นฟักหรือว่าไผ่ตอง เรียกไผ่ตองก็ได้นะออกทรงสี่เหลี่ยมยาวอย่างเงี้ย
อ๋อฮะฮะ ฮะ ครับ
แล้วอีกพิมพ์หนึ่งจะเป็นใหญ่กว่านี้อีกสี่เหลี่ยมเหมือนกัน
ครับ ครับ
ทำพร้อมกันนั่นแหละ ทำออกมาสองบล็อก
ครับ
แล้วพอทำเสร็จ ส่ง ส่งปั๊มเสร็จ ปลุกเสกเสร็จก็เก็บเข้าโกดัง เข้าโกดัง ลืม
ครับ
พอมาขนย้ายวัตถุมงคลจากสำนักเก่ามาสำนักใหม่ถึงได้รู้ได้เห็นว่า ของที่เราทำแล้วเราเก็บลืมนะมีเยอะมากเลย นะจำไม่ได้ว่าเออเคยทำเอาไว้ เพราะมันสั่งทำมากแล้วตอนนั้นที่ช่างที่พิมพ์พระให้เราเนี่ยมีถึงสี่โรงงานนะ
อาจารย์ลองคำนวณได้ไหมครับว่าแต่ละพิมพ์นะฮะแต่ละบล็อกนะครับค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
อืม ถ้าหากว่าเราเอาทำไม่มากนะ บล็อกหนึ่งเนี่ย เอาสีละพันเอาแค่สีละพันห้าสีก็ห้าพันองค์ ห้าพันองค์ก็ตีซะว่าองค์หนึ่งประมาณห้าบาทในสมัยนั้นนะ องค์ละห้าบาท
ครับ
แต่ถ้าหากว่าบางพิมพ์เราจะทำเป็นหมื่นองค์
ครับ
อ่าเป็นหมื่นองค์ทีนี้มันก็เยอะ อ่าก็ตีซะว่า แสนหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
เฉพาะเนื้อผงนะ
ฮะฮะ
เฉพาะเนื้อผงเนี่ยบล็อกละแสน
ครับ
ทั้งค่าแกะบล็อก ทั้งค่าปั๊มเนื้อผงออกมาอะไรออกมาเนี่ย ตีว่าพิมพ์ละแสนละแสนละแสน
ในเวลานั้น
สิบพิมพ์ก็ล้านห้าสิบพิมพ์ก็ห้าล้าน
ครับ โอ้โห ในเวลานั้นอาจารย์จนปัจจุบันเนี่ยอาจารย์คมไตรเวทเนี่ยได้ชื่อว่าเป็น อาจารย์ที่ออกวัตถุมงคลมากที่สุดในประเทศนะ
ถ้าหากว่ายุคนี้นะ ถ้ายุคนี้นับเราก็คิดว่าสำนักเราสร้างมากที่สุดอะ แม้กระทั่งวัดวาอารามยังสู้ไม่ได้
ครับ
วัตถุมงคลเยอะที่สุด
ครับ
ก็สร้างโกดังขึ้นตรงนี้ไม่พอเก็บ
แต่
ตอนนี้ดูแล้วยังไม่ไม่พอเก็บแน่
ครับ แต่แน่นอนนะฮะทุกครั้งปลุกเสกอย่างถูกต้อง
ใช่เราปลุกเสกเองปลุกเสกเดียวปลุกเสกทุกชิ้นอ่าทุกอย่าง
ครับ ครับ
พอเสกเสร็จแล้วถึงจะเก็บ
ฮะ
เก็บเข้าที่หรือเข้าโกดัง
ที่ ที่ผมพูดนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมสงสัยฮะคือบางวัดเนี่ยเราพูดตรงๆนะครับพูดตรงๆแบบแบบไม่เกรงใจอ่ะ
อืม อ่า
ไม่ปลุกเสกนะฮะออกมาจากโรงงานขายเลยนะครับขายกันเชียว นะฮะ
ไอ้แบบนั้นมันก็มีมันก็มีมานานแล้วด้วยนะอันนั้น
อาจารย์ฆราวาสก็มีอาจารย์ฆราวาสก็มี
อ่า อันนั้นมันแล้วแต่เขา
ฮะก็มี
แต่ถ้าเรานี่ก็คือทุกต้องผ่านพิธีกรรมอย่างถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้น จนกระทั่งถึงสุดท้าย
ครับ
เราทำถูกต้องตลอดเพราะสิ่งที่เราทำเราทำด้วยใจรัก
ครับ
ถ้าว่าผมทำเพื่อเป็นสินค้าหรือธุรกิจอย่างแท้จริงผมจะไม่ทำมากนี้หรอก
ครับ
การทำมากเนี่ยผมตายแล้วของเนี่ยยังยังหมดไม่ถึงครึ่งนะ
ครับ
รับรองได้ว่าหมดไม่ถึงครึ่งหรอก
ครับ
ยังเหลืออีกเยอะแยะมาก ถ้าเราจะทำเชิงธุรกิจอะเราไม่เอาเงินมาทุ่มให้มันจมตรงนี้หรอก
ครับ
มันจมไปไม่รู้เท่าไหร่
ครับ
พอมาประเมินดูแล้วคาดว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านบาท ที่ทำวัตถุมงคลเนี่ยนะทุกเนื้อนะ
อืม ไม่ใช่น้อยๆฮะครับผม
ทุกเนื้อเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านบาทพอได้เงินมาเราก็หมุนทำอยู่อย่างเนี้ย ไม่มีเงินเก็บผมไม่มีเงินเก็บเป็นก้อนหรอก
เพราะใจรัก
ใจเรารักเราอยากทำอยากสร้าง แล้วก็ อ่ามันไม่ใช่เฉพาะเรา สร้างไว้จำหน่ายแล้วเรายังเอาบรรจุอีกอ่ะ
ครับ
เอาบรรจุตามวัดวารามต่างๆเวลามีการก่อสร้าง
ครับ
สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระใหญ่สร้างเจดีย์เราก็นำไปบรรจุ
ครับ
แล้วก็ บางส่วนเราก็ยังแบ่งถวาย
ครับ
วัดที่เขาค่อนข้างขาดแคลนหรือขัดสนต้องการหาทุนทรัพย์หรือปัจจัยทรัพย์อย่างแท้จริง
ครับ
เราก็ถวายให้เอาไปแจกคนที่ร่วมทำบุญนะ
อย่างนี้เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็เรามาดูความสวยที่แต่ละพิมพ์กันนะครับอาจารย์ครับครับเดี๋ยววันนี้มันร้อนมากๆตรงนี้แล้วก็ไปปิดพัดลม
อ่า อ่า
<laughs> ท่านอาจารย์คมก็เลยร้อนแย่
อ่า
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปดีๆนะครับครับผม อ๋อ
ที่เขาให้พอ นี่แรก
เข้าใจว่าน่าจะมีอีกใช่ไหมครับอาจารย์ฮะ
อ่ะฮะ
น่าจะมีอีกใช่ไหมครับ
นี่ยังเอามาไม่หมด
โอ้โห
อีกประมาณสองพันรถ
ครับ
อยู่โน่นน่ะ โน่นอีกชุดนึง งานเนื้อผงแล้วก็ข้างบนอีก นี่ก็ยังไม่เคยเลย
เป็นพระปิดตานะครับอาจารย์
อืม อืมเยอะจนจำไม่ได้
พออาจารย์บอกว่าทำด้วยใจรักนี่ทุกอย่างจบ
อืม
จบที่คำพูดนี้จริงๆนะครับ
ใช่
คนเราลองทำอะไรด้วยใจรักนะท่านผู้ชมครับ งานออกมานี่แน่นอนเลย อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ตำหนักเก่าใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อยู่อยู่อ่าอยู่ตรง สำนักเก่า
ครับผม
ตรงไหน
พระชุดนี้อาจารย์ทำถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์นะฮะ
อ่าแปดหมื่นสี่พันองค์
เป็น โอ้โห
แล้วก็เหลืออยู่เท่านี้แหละนอกนั้นคือถวายแต่ละที่ที่ไปบรรจุ
ครับ นี่พิมพ์ เอ่อ
พิมพ์บัวเข็ม
ห้าครับ
พิมพ์อุปคุตบัวเข็ม
ครับ
อันนี้เหลือชุดสุดท้ายจะถวายวัดปังศักดิ์ที่นครสวรรค์
เมื่อไหร่ฮะอาจารย์
ก็ธันวานั่นนะเขาจะมีการปั้นพระใหญ่
อ๋อ
แล้วทางวัด เจ้าวาดเขาขอมา
อ๋อครับครับ
เราก็จะถวายท่านทั้งหมด
ครับ
เอาไปบรรจุในองค์พระใหญ่
ถ้าว่าถ้ากับว่าถึงเวลาแล้วนะฮะ
อ่า
ที่ที่ท่านจะทำให้กับพุทธศาสนานะครับ
ผมบรรจุพระไปเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองแสนองค์นะ
อือหือ
ที่บรรจุไปแล้วนะแต่ละที่ที่รวมๆแล้ว
ครับ
ทั้งพระเครื่องเล็กๆทั้งพระบูชาห้านิ้วเก้านิ้วเนี่ย
ครับ
ไม่ต่ำกว่าสองแสนองค์
ครับ
ก็ทำไปเรื่อยๆทำไม่หยุดหรอกไอ้เรื่องบรรจุพระ
อืม ครับ
บุญอันนี้มันมีจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้หรอก
ครับ แม้เงินจะเข้ามาเท่าไหร่อาจารย์ไม่เคยมีเงินเก็บเลย
ไม่มี ตอนนี้บัญชีผมบอกตามตรงนะเหลืออยู่แสนกว่าบาท
<laughs> ถ้ามีเข้ามาอีกก็สร้างพระอีก
ก็สร้างไปตลอด
เพราะเพราะทำด้วยใจรัก
คนอื่นเขามองผมว่าผมมีเงินเยอะ
ใช่
อาจารย์คมนะรวย
ครับ
คนจะคิดอย่างนี้ทั้งหมดแหละ
ครับ
แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเงินไอ้ไอ้บัญชีของเราเนี่ยมันเป็นบัญชีเงินหมุน
ครับ
ไอ้ที่จะเก็บได้หลายๆล้านเนี่ยทั่วชีวิตยังไม่เคยมีนะ
ครับ
บัญชีส่วนตัวผมเนี่ยที่ผมเคยเก็บเงินสูงสุดเลยนะ
ครับ
สองล้านเศษๆได้เท่านั้นแหละ
แล้วไปไหนหมดครับ
ก็ ถ้าไม่เอามาสร้างวัตถุมงคล ก็กี่วัดกี่โรงเรียนละที่เราอุปถัมภ์อยู่
เข้าคิวมา
อ่า
เข้าคิวมา
อย่างนี้ตลอด สมัยก่อนที่ไปจีนบ่อยๆเห็นไหมล่ะค่าตัววันละหนึ่งแสนบาท
อืม ครับ ครับ
ไปสิบวันก็ได้หนึ่งล้านไปสิบห้าวันก็ได้ห้าล้านห้า
ครับ ล้านห้าครับ
อ่าแล้วผมเดินทางทั้งปีนะตอนนั้นอะ ไปจีนทั้งปีเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับ
ครับ
แต่ผมไม่เคยมีเงินเก็บ
ทั้งทั้งหมดเงินที่ได้มา ลงไปกับพระเครื่อง
อ่าหนึ่งทำสร้างพระสองสาธารณประโยชน์นะ
วัดวา ครับ
สามโรงเรียนการศึกษา
ครับ ครับ
สี่ก็วัดวาราม ไม่เคยได้หยุดได้หย่อน มันมีแต่ว่า
โอ้
อ่า เราจะไปทำอะไรจุดไหนตรงไหน
ครับ
วัดไหนนี่แหละตั้งแต่ช่วงโควิดเข้ามานี่แหละ
อืม
เราก็แย่นะ
ครับ
การช่วยเหลือกันอะไรก็ต้อง เบาบางลง
ครับ
เพราะ ไอ้เราจะไปประชาสัมพันธ์จะไปบอกบุญเราก็เกรงใจคนกำลังอดอยาก
ครับ
นะ เมื่อคนกำลังแย่เศรษฐกิจกำลังเป็นแบบนี้คนอดอยากหิวโหย แล้วเราจะไปประชาสัมพันธ์แต่งานบุญงานศาสนานี่ผมว่าไม่เหมาะสม
ครับ
นะ ทุกคนต้องเอาปากท้องให้รอดก่อน นะ
ครับ
เรื่องบุญทานการกุศลเนี่ย ผมพูดตามตรงนะ มันมีจริงตามนั้นหรือไม่ก็ไม่รู้หรอกไอ้อานิสงส์เนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นแค่ความเชื่อ จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ความเชื่อทำแล้วเราสบายใจ
ครับ
แต่เราจะได้รับอย่างนั้นจริงน่ะหรือไม่น่ะมันไม่มีใครที่จะมารับรองได้นะ
ครับ
แล้วสองก็คือ <coughs> สำคัญที่สุดคือปากท้อง
ครับ
เอาปากท้องให้รอดก่อนแต่ละครอบครัวแต่ละคน
ครับ
เมื่อปากท้องเรารอดได้น่ะเดี๋ยวเศรษฐกิจมันก็ดีขึ้น
ครับ
เมื่อมันดีขึ้นเราก็ค่อยทำกันต่อไปนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าจะอดตายแล้วยังจะมาบอกบุญจะมาทำบุญ
ครับ
ไม่กล้าบอก นะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควร
ครับ
ถ้าความคิดส่วนตัวผมเองนะ ผมว่าชั่วโมงนี้ แม้กระทั่งวัดวาอารามต่างๆที่เป็นวัดใหญ่ๆที่เงินเยอะๆนะ ควรเอาเงินวัดนั่นแหละออกมาช่วยชาวบ้าน คืนให้ให้กับ สังคมบ้าง
ครับ
นะ คืนให้กับประชาชนและราษฎรบ้าง เงินบางวัดเนี่ยตั้งเป็นหลายร้อยล้านหรือบางวัดวัดใหญ่ๆเป็นพันๆล้าน ชาวบ้านเขาอดจะตายแล้วในแต่ละวันยังจะขอบริจาคอยู่อีก
อืม
มันเลยกลายเป็นว่าศาสนาพุทธไทยเนี่ย มีไว้เพื่ออะไรอะ
ครับ
เรามีไว้เพื่ออะไร นะ มันต้องเอื้อกันนะ
ครับ
วัดพึ่งบ้านบ้านพึ่งวัดมันต้องช่วยเหลือกันเอื้อกันอยู่ตลอด
ครับ
ยามใดที่วัดขาดบ้านช่วยนะ จนสร้างวัดวาอารามได้มั่นคงแล้วก็สวยงามอลังการแต่เมื่อตอนนี้บ้านกำลังทรุดหนัก เหตุไฉนวัดไม่มาช่วยบ้านบ้าง
ครับ
มันกลายเป็นว่าศาสนาพุทธเห็นแก่ตัวหรือ
ครับ
เป็นศาสนาที่เห็นแก่ตัวสุดๆใช่หรือไม่ เห็นไหมล่ะ
อืม ครับผม
เออชั่วโมงนี้นะ และโดยเฉพาะพุทธไทยเนี่ยกำลังถูกหลายๆฝ่ายเขาโจมตีหรือเขาบีบนะ
ครับ
ถ้าคุณไม่รีบสร้าง <coughs> ความดีในช่วงนี้แก่สังคมเนี่ย
ครับ
คุณจะอยู่ไม่ได้ นะ
ครับ
รับรองคุณจะอยู่ไม่ได้ ช่วงนี้อะไรก็ตามถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆควรออกมาช่วยสังคมนะ
ครับ อืม
อย่าเอาเปรียบสังคมตลอดไป
ครับ
เพราะถ้าหากว่ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะอย่าลืมว่า คนบางกลุ่มตอนนี้นะไทยพุทธเราบางกลุ่มเนี่ยและโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมองว่าภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาไทยเนี่ย เป็นกาฝากสังคม เขาเริ่มมองกันแบบนี้นะไม่ใช่ว่า
ใช่ครับใช่
ผมเจตนาจะตำหนินะ
ใช่ครับ
เขาเริ่มมองอย่างนี้แล้ว
ครับ
รีบแก้ภาพพจน์ตัวเองเสีย
ครับ
นะ ทำให้ ให้วัยรุ่นหรือว่าคนยุคใหม่เนี่ยได้เห็นได้เห็นคุณงามความดีของคณะสงฆ์ไทย แล้วก็ความสำคัญของศาสนาพุทธไทย
ครับผม ครับผม
นั่นแหละจะอยู่ได้
ครับผม ฝากไว้นะครับอาจารย์ครับโอเคครับ
อ่า